สวัสดีครับทุกท่านตัวนี้เป็นรถฉีดยาอเลมิเตอร์นะครับตัวนี้บีบบีบแล้ววิ่งเลยนะครับเก็บสายก็กดตรงนี้เลยนะครับมีตัวเรียงนะครับ เครื่องก็เป็น เอส อาร์ นะครับ ปั๊มอเลมิเตอร์นะครับ เอส อาร์ สี่ศูนย์ห้านะครับลูกสูบเซรามิกนะครับไม่ต้องอัดจาระบีนะครับ เครื่องก็เป็นมิตซู จี เอ็ม นะครับ หนึ่งแปดสองให้มาหกแรงพอทดนะครับ ความแรงใช้ได้เลยนะครับ ล้อเป็นแบบล้อลมนะครับ ตัวนี้พับเก็บได้นะครับ บีบวิ่งนะครับ นี่นะครับบีบวิ่ง นะครับ แรงแน่นอน เก็บสายก็จับคันโยกเบาๆนะครับ ครับ ตัวป้อนสายนะครับตัวนี้มันจะเรียงนะครับ เครื่องมิโคนะครับ ถังเป็นแบบพลาสติกครับรุ่นใหม่แล้วนะครับ ออกสายนี้ก็ได้นะครับ เปิดผมอยู่นู่นนะครับถ่ายทำมือเดียวครับ อะไรไม่เจอนะครับสามสูบหกหุนนะครับลูกเป็นเซรามิกนะครับทนนะครับ